สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot นะคะ แม่มดเอมค่ะ วันนี้จะมาอ่านไพ่คำแนะนำรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันพุธนะคะ การอ่านนี้ค่ะมีผลหนึ่งสัปดาห์นับตั้งแต่วันที่คุณเปิดคลิปนะคะ แม่มดใช้ไพ่ในการอ่านสองสำรับค่ะ Smith Waite Tarot นะคะ Oracle Card Super Attractor ค่ะค่ะการอ่านนี้นะคะเป็นการอ่านโดยรวมนะคะ เป็นการอ่านแบบทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงค่ะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้แม่มดขอให้เพื่อนๆนะคะทำสมาธิค่ะ หลับตานะคะ อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากให้ไพ่แนะนำนะคะขอคำแนะนำจากไพ่นะคะ ความรักความสัมพันธ์รายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ให้ไพ่ช่วยบอก ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ด้วยค่ะ Six of Cups ค่ะ Temperance ค่ะ Four of Wands ค่ะ Page of Swords นะคะ Ace of Cups ค่ะ Queen of Swords นะคะ Two of Wands ค่ะไพ่ใบแรกนะคะของคนที่เกิดวันพุธอะนะคะ ในตำแหน่งแรกของตัวคุณนะคะ ได้ไพ่ Six of Swords นะคะ แม่มดมองว่าตัวคุณเองอะนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์อะนะคะ ตอนนี้เหมือนกับว่าความสัมพันธ์มันยังไม่จบอะนะคะ แต่ว่ามันมีปัญหาในความสัมพันธ์นี้นะคะ เหมือนกับคุณตัดสินใจเดินต่อไปข้างหน้านะคะ มุ่งหน้าต่อไปอะนะคะ ทิ้งความรู้สึกที่ไม่ดีเอาไว้อะนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่จบสิ้นอะนะคะ เหมือนกับความสัมพันธ์นี้ยังไม่ได้เลิกกันอะนะคะ แต่ว่าเหมือนกับ ตัวคุณเองตัดสินใจนะคะที่จะ ออกจากปัญหาเนี่ยนะคะ เพื่อรอดูสถานการณ์ต่อไปนะคะว่าสถานการณ์ต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะนะคะ แม่มดมองว่าตอนนี้ค่ะตัวคุณเองก็อยู่ในสถานการณ์ของการที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ คุณอาจจะมีการย้ายที่ทำงานนะคะ ย้ายบ้านนะคะ คุณอาจจะต้องมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คุณอาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเรื่องงานนะคะ จะต้องจัดตารางเวลานะคะ เพราะว่าช่วงนี้เหมือนกับว่ามีงานเข้ามาเยอะนะคะ แล้วก็คุณอาจจะต้องมีงานที่มีการเดินทางด้วยนะคะ เหมือนกับช่วงนี้ก็จะ ปรับตัวเองอะนะคะ เรื่องของ เวลานะคะ แล้วก็จัดเวลาให้ตัวเองอะนะคะ เกี่ยวกับ สถานการณ์ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนี้อะนะคะ มีไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมานะคะ แม่มดมองว่าตัวคุณเองอะนะคะ เป็นคนที่มีครอบครัวแล้วอะนะคะ สร้างครอบครัวแล้วอะนะคะ ผ่านการแต่งงานมาเรียบร้อยแล้วอะนะคะ แต่ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของการที่คุณนะคะมีปัญหาในความสัมพันธ์อะนะคะ เหมือนคุณมีปัญหานะคะ อยากที่จะคุย อยากที่จะเคลียร์นะคะ มีเรื่องสงสัย มีเรื่องที่ยังไม่แน่ใจอะนะคะ ตัวคุณเองอะนะคะ อาจจะพบใครสักคนนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกดีอะนะคะ เป็นความรู้สึกใหม่ๆที่เกิดขึ้นมานะคะ เป็นความรู้สึกที่ ทำให้คุณรู้สึกถึงความรักได้อีกครั้งอะนะคะ แม่มดมองว่าตัวคุณเองอะนะคะ อาจจะเป็นผู้หญิงที่ มีอดีตในเรื่องของความรักอะนะคะ มีความเจ็บปวดจากความรักครั้งเก่าอะนะคะ ตัวคุณเองเป็นผู้หญิงที่สามารถดูแลแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ในทุกอย่างอะนะคะ ตัวคุณเองอะนะคะ อดทนต่อความยากลำบากได้ดีอะนะคะ ไม่เคยที่จะคิดท้อแท้อะนะคะ ในเรื่องที่มีปัญหานะคะ คุณก็สามารถผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตตัวคุณเองอะนะคะ คุณเป็นคนที่ เป็นคนตรงไปตรงมานะคะ เป็นคนที่แสดงความรู้สึกอย่างชัดเจนอะนะคะ ชอบไม่ชอบอะไรก็จะแสดงความรู้สึกแล้วก็ จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเด็ดเดี่ยวอะนะคะ เป็นคนที่ตรงๆอะนะคะ ออกจะเป็นคนที่ดูแล้วไม่ค่อยหวาน ไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่อะนะคะ เพราะว่าเหมือนชีวิตคุณที่ผ่านมามันมีเรื่องราวเข้ามาในชีวิตเยอะแยะนะคะ มันมีบทเรียนในชีวิตคุณอะนะคะ มันทำให้คุณขาดความหวานอะนะคะ ขาดความโรแมนติก ขาดการที่จะแสดงความรักออกมานะคะ ตัวคุณเองตกอยู่ในสถานการณ์ของการที่จะต้องเลือกอะนะคะ อยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องตัดสินใจอะนะคะ มีเรื่องราวที่ทำให้คุณจะต้องตัดสินใจอะนะคะ คุณยังลังเลในการตัดสินใจนี้นะคะ ยังเลือกไม่ได้นะคะว่าจะทำยังไงอะนะคะ แม่มดมองว่าในสถานการณ์นี้นะคะ คนที่เกิดวันพุธ คุณอาจจะเกิดความรู้สึกดีกับใครสักคนนะคะ ในขณะที่ตัวคุณเองก็มีความสัมพันธ์หลักอยู่แล้วอะนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองอะนะคะ ก็เป็นผู้หญิงที่มีอดีตที่เจ็บปวดกับความรักอะนะคะ แต่ความรักครั้งนี้มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีความรู้สึกสดชื่นอะนะคะ มันมีความรู้สึกดีๆอะนะคะ มันเป็นความรู้สึกรักที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อนอะนะคะ มันเพิ่งจะเริ่มต้น มันเพิ่งจะเกิดขึ้นกับตัวคุณอะนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีการโยกย้าย คุณอาจจะพบเจอใครนะคะ จากการเดินทางของคุณก็ได้นะคะ มดจะใช้ไพ่ Super Attractor นะคะ เพื่อขอคำแนะนำนะคะ เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับกฎของแรงดึงดูดนะคะ ขอคำแนะนำให้กับคนที่เกิดวันพุธด้วยนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ Super Attractor นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยนะคะ แม่มดจะใช้สามใบนะคะไพ่ใบแรกนะคะ When I surrender my will นะคะ to the care of spirit and the universe, I attune my energy with an ever-present stream of well-being นะคะ ไพ่บอกว่าเมื่อคุณยอมรับการดูแลนะคะ ของจักรวาลนะคะ จักรวาลจะปรับแต่งพลังงานของคุณนะคะ ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ The universe has big plans for me and it's time to claim them นะคะ ไพ่บอกว่าจักรวาลค่ะ มีแผนนะคะที่ยิ่งใหญ่นะคะสำหรับตัวคุณนะคะ มันถึงเวลาแล้วค่ะนะคะ ที่คุณจะเรียกร้องนะคะ ในสิ่งที่ตัวคุณเองต้องการนะคะไพ่ใบสุดท้ายนะคะ The universe powerfully respond the instant I relink with love นะคะ ไพ่บอกว่าเมื่อคุณรู้จักนะคะ ที่จะใช้ความรักอะนะคะ จักรวาลก็จะตอบสนองคุณนะคะ ให้คุณรู้จักนะคะ ที่จะเชื่อนะคะ ในความรักนะคะ การอ่านนี้นะคะเป็นการอ่านโดยรวมนะคะ เป็นการอ่านแบบทั่วไปนะคะ อาจมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงค่ะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆ ในความสัมพันธ์นะคะ แม่มดขอขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ Witch Aim Tarot นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ